สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพบมาพ้อกับแม่ไก่พาแซ่บอีกแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ไก่พามากินตำซั่วจ้ะพี่น้อง ตำซั่ว ตำซั่วใส่แตง คิดอยากพี่น้องมื้อนี้ อู้ ตำซั่วเผ็ดๆ แหม มื้อนี้ <laughs> เมื่อย <laughs> เมื่อยพี่น้อง เฮ็ดงานบ้าน เฮ็ดงานบ้านหาก็แล้วเนี่ย 5 โมง 10 นาที ทำงานบ้าน ซดน้ำจวดๆ ก่อน แกก็มีกุ้งลวก โอ้ย ผักเพีย ใบบัวบก จ้า แก้ช้ำอกช้ำใจช้ำในช้ำสารพัดช้ำนะคะ <laughs> ใบบัวบกนี่มีประโยชน์เด้อจ้ะพี่น้อง ลดการอักเสบ ว่าซั่นว่า ได้ยินสรรพคุณดอกว่า หยุมมาใส่โลด นี่ก็จะเป็นเบคอน เบคอน หรือหมูสามชั้นพี่น้อง ไก่อบ เขาบ่กรอบดอกจ้ะ เพราะว่าหยัง เพราะว่าไก่อบเอา ถ้าทอดอะ ชุบแป้งทอดอะจะกรอบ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  อันนี้จะอบเอา เมื่อเฮ็ดงานบ้าน <laughs> จั่งซี้ล่ะแม่บ้าน ก็สิได้ถ่ายนี่อืดหมดแล้ว บ่ใส่มือ มื้อนี้ใส่ส้อมพี่น้อง มือไก่แสบมื้อนี้ โอ้ย คุณน่ะ คักขนาด ถ้ายามมันเมื่อยอยากกินจั่งซี้ตั๊วจ้ะ นี่ล่ะ เผ็ดๆ เนี่ย ใบบัวบก อยากคุยเด้ <laughs> จุ๊บๆเนาะ <laughs> มันแสบไก่งัดเตียง ลูกชายมาบางนึงนี่ล่ะก็ น้ำไก่ทำความสะอาดบ้านก็สิเปลี่ยนผ้าปูขนมาซักหมดพี่น้อง แม่บ้าน <laughs> เป็นทุกอย่างให้ครอบครัว <laughs> ทั้งแม่ ทั้งเมีย ทั้งแม่บ้าน <laughs> เบคอน เพีย ตอนแรกไก่ว่าสิทอด มีหม้ออบอยู่ไก่ก็เลยอบเลยบ่กรอบก็ บ่เป็นหยังแซ่บคือเก่า ดีใส่ขุมตาซะละ <laughs> เฮ็ดอัน กับข้าวไปกระจามไปพี่น้องอบอันนี้ล่ะ ไก่บ่ได้เปิดไอ้ที่ดูดอากาศ ลืม เฮ็ดไปกระจามไปในใจก็คิดว่าอุ๊ย สงสัยจะมีคนพูดพื้น <laughs> โอ้เนาะ คำอุทานบ้านเฮาเนาะจามปั๊บ ผู้ใดเว้าพื้นเนาะเนี่ย กุ้งนี่ไก่บ่ได้ แกะเปลือกจ้ะเพราะว่าเอาออกจากช่องฟรีซแล้วมาล้างแล้วก็ลวกเลยเลยบ่ได้แกะเปลือกมาแกะอยู่นี่เอา จั่งซั้นแหล้วอิหยังก็บ่พ้นมือ <laughs> หมู่ก็โทรให้ไปเอาแกงอัน แกงมะรุมแหมพี่น้องผักอีหุ่มบ้านเฮาเนาะบ้านใกล้เอิ้นผักอีหุ่ม ไอ้ ภาษาไทยก็เอิ้นมะรุมเนาะแม่นบ่ไก่เว้าถูกบ่ <laughs> ไก่ก็บ่ค่อยถนัดปานใดจ้ะอันไทยๆนะ แกงมะรุม ไก่หยาไก่เดี๋ยวบ่ทันได้ไป ให้เราเอาแช่ตู้เย็นไว้ให้ ยากงานบ้านมื้อนี้พี่น้องถ้ามื้อใดตั้งใจเฮ็ดงานบ้านแล้วก็ เฮ็ดให้แล้วนะ เพื่อนก็โทรมาพี่แกงมะรุมเผื่อนะว่าซั่นมาเอานะว่าซั่นว่า <laughs> ยาก ก็เลยว่า ให้เราแช่ตู้เย็นไว้ให้มื้ออื่นสิไปเอา บ่แม่นใกล้ๆเนาะพี่น้องขับรถครึ่งชั่วโมง แต่ว่าเราดีดีเด้เพื่อนคนน่ะ เราดีมีหยังจ้ะ เอาสิเฮ็ด เพื่อพร้อมแล้วก็สิให้โทรให้ใกล้ไปเอาเพราะว่ามีหยังอยู่นี่ก็คือแบ่งปันกันกินน่ะพี่น้องอยู่ต่างประเทศ แล้วบ้านเฮาหากินง่ายเนาะยังแบบเขามีอันนั้นใกล้มีอันนี้จังซี้ก็เอาไปสู้กันกิน พี่เอานั้นไหมเอานี้ไหมจังซี้อันใดขาดอันใดเหลือก็คือโทรหากันได้จ้ะอยู่เนี่ย มี ถ้าบ่มีนี่ก็คือสิส่งกันเลยนะ บัดนี้เรายากงานปกติน่ะ ถ้าใกล้บ่ว่างน่ะ เราสิให้แฟนเราน่ะขับรถมาให้ได้จ้ะพี่น้อง ขับรถเอามาส่ง ใจดีมีน้ำใจ มีเพื่อนดี มีเพื่อนดีเนี่ยคือแบบ เหมือนเฮาถูกรางวัลที่หนึ่งนั่นแหละ มีเพื่อนดีก็ถือว่าโชคดีนะ พี่น้องกุ้ง มีเพื่อนบ่ดีปัดดากหนีโลดพี่น้อง เพื่อนบางคนก็เห็นแก่ตัวก็มีเด้ <laughs> อันนั้นเขาบ่เอิ้นเป็นเพื่อนดอก ไก่ก็มีหลาย เพื่อนบางคนน่ะมีแต่เห็นแก่ตัวมีแต่อยากได้ <laughs> เฮาบางคนน่ะ เฮาให้ได้ก็สรรเสริญเยินยอยกย่องเฮา เพิ่นเฮาให้บ่ได้ เครียดให้เฮาก็มีพี่น้องคนประเภทเนี่ย เห็นแก่ตัว ไก่นี่โชคดีอยู่ เกิดมาพ่อแม่สิสอนตลอดเลยว่า อย่าเป็นคนเอาเปรียบไผอย่าเป็นคนเห็นแก่ตัว แล้วสิ่งที่พ่อแม่เฮาเฮ็ดให้เฮาเห็นน่ะการกระทำน่ะก็คือ กับเพิ่นเฮ็ดให้เฮาเห็นน่ะคือสอนเฮาไปในตัวมันก็ซึมซับเข้ามาแต่ว่าถ้าคนเห็นแก่ตัวนี่พ่อแม่บอกบ่ได้เด้พี่น้องพ่อแม่บอกสอนบ่ได้ หรือผู้ใดสิบอกสอนก็บ่ได้ คนประเภทเนี่ยเขาบ่ฟังไผดอก เขาสิเอาแต่ความคิดเจ้าของเป็นใหญ่ เขาสิบ่ฟังไผบ่ฟังคนอื่น คนอื่นไปบอกไปสอนนี่ว่าเขาไปยุ่งเรื่องของเจ้าของเด็กคนประเภทเนี่ย <laughs> ถ้าเจอคนแบบเนี่ย อันนี้ไกลๆเด้อพี่น้องเด้อ อย่าไปเสียดาย <laughs> อย่าไปเสียดายคนประเภทเนี้ย คนเห็นแก่ตัว มีแต่อยากได้ของผู้อื่น เยอะเลยเพื่อนที่ไก่เคยหูจักมา เคยมีแต่ได้ ได้จนเคยโต ก็เลยหยาม กุ้งไหม คักขนาดลองกินทั้งเปียกก่อนนะ พ่อแม่ไก่สิสอนเสมอว่า <coughs> อย่าเอาเปรียบคนอื่น พ่อไก่เป็นคนบวชเรียนเขียนอ่าน ธรรมะธัมโมพี่น้อง ครอบครัวไก่ฮักกันเด้ ยามไก่กลับเมืองไทยนำ กลับเมืองไทยอยากก็ไปเที่ยวกันกับครอบครัว ไปนำกันตลอด ขึ้นเหนือลงใต้ <laughs> ไปนำกันตลอด แล้วก็สิโทรหากันทุกมื้อ ถามสารทุกข์สุขดิบ อย่างสมมุติว่า สมมุติพ่อไก่กับแม่ไก่เนาะ ถึงเพิ่นสิเลิกกัน แต่ว่าเพิ่นก็เป็นหมู่กันเด้พี่น้อง ก็เวลาไก่กับแม่กลับเมืองไทยจั่งซี้ พวกไก่ก็ไปเที่ยวกันเป็นครอบครัวเด้ ไปนำกันหมด ในฐานะของพ่อของแม่ของเพิ่นเป็นเพื่อนกันน่ะนะฐานะของพ่อของแม่ของลูกของหลาน อยู่นำกัน ปกติแบบ นั่นเลยเด้แต่ว่าเพิ่นให้คล้ายๆอย่างแม่ก็มีแฟนใหม่พ่อก็มีเมียใหม่หยังซั้นน่ะ คือใช้ชีวิตให้มีความสุขน่ะพี่น้อง เพิ่นเป็นหมู่กัน ไปเที่ยวไปหยังก็ไปนำกันพวกไก่ไปนำกันเป็นครอบครัว อย่างไก่ก็มีพี่น้องสองคนไก่ก็เป็นเอื้อยแล้วก็มีน้องชายผู้หนึ่ง ฮักกัน ถือว่าโชคดีอยู่ไก่มีครอบครัวอบอุ่น อากาศดีดีมื้อนี้พี่น้องแดด แดดดีดี กินทั้งเปียกเลย แซ่บคักได้กินแบบนี้พี่น้อง ทั้งกินทั้งเว้า <laughs> คลิปก็สิโดนย้อนเว้าแล้วนะพี่น้อง เว้าเรื่องคนเห็นแก่ตัว กับเว้าเรื่องคนดี เอาบ่แม่นสิจามอีหลีติ <coughs> โอ้ย ขอโทษด้วยจ้ะพี่น้องเอ้ย สงสัยจะมีคนนินทา <laughs> เว้าเล่นนะจ๊ะเว้าเล่น อันนี้คือไก่อธิบายซื่อๆเนาะพี่น้องเว้าเล่นบ่มีแนวสิเว้าสู่ฟัง อันเว้าประสบการณ์ชีวิตซื่อๆ <laughs> คนเฮาก็คือว่าแหละเนาะ อยู่ในโลกนี้เกิดมาก็ต้องเจอทั้งคนดีและคนบ่ดี แซ่บ บัดยามมันได้นำเฮาว่าซั่นบางคนเนาะสรรเสริญเยินยอเฮาว่าซั่นดีหลายบัดยามบ่ได้นำเฮาเครียดให้เฮาบัดนี้พี่น้องเอ้ยเครียดให้เฮาแล้วบ่แล้วเฮาไปเว้านินทาอีกแต่งเรื่องขึ้นมาอีก คนประเภทนี้ถ้าฮู้จักแล้วอย่าไปใกล้เด้อจ้ะทุกคนอย่าไปใกล้เด้อพี่น้องเอ้ยโอ้คันไปอยู่ไสเขาก็บ่มีผู้ใดอยากคบคนประเภทเนี่ยทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ โอ้ <coughs> เหงื่อสาดออก <laughs> ทั้งเผ็ดทั้งแสบ ทั้งเก่าทั้งคันทั้งเหือ บ่กรอบแต่ว่าแซ่บๆเพราะว่าเป็นแบบอบเอาพี่น้อง ถ้าทอดเนี่ยเขาจะกรอบ หมักเด้อไก่หมัก หมักแล้วก็ไปอบ โอ้ คลิปยาวแล้วใกล้กับจะพอแล้ว กินไป กินไปเว้าไป <laughs> ทุกคลิปมันละใกล้นะ ไก่ลืมหอนไหม สาดอยู่ ไก่กับจีส่งท้ายจากโบก่อน น้ำชา น้ำเก๊กฮวยว่าติ อันนี้ไก่กับสิกินต่อเป็นกับแก้มนะจ๊ะเดี๋ยวหมูอบกันยัง อะไรก็เหลือ <laughs> คลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ไก่ในเด้อจ้ะอากาศอย่าถืออย่าสาไก่เด้อจ้ะพี่น้องไอ้คลิปเนี่ย เพราะว่า ไก่ก็ มาเว้าเรื่องประสบการณ์ เรื่องจริงนะจ๊ะพี่น้องเรื่องจริงผ่านจอหรือว่าก็ <coughs> มาเว้าเล่นเว้าหัว บ่นัวหัวม่วนซื่อๆเนาะ พี่น้องคลิปนี้ก็บ๊ายบายจ้าขอบคุณหลายๆค่ะ